นี้นะครับเรียนเชิญท่านนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่
นี่ก็ อีกยี่สิบนาทีก็จะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะครับ
ที่ว่าการอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับเมืองศรีสะเกษ District Office นะครับ
ก็จะได้เริ่มพิธี ตอนนี้ก็ยังเป็นโอกาสที่ท่าน
ซึ่งวันนี้เขามีการ
จองที่นั่งแล้วก็ค่อย
ขายสินค้า OTOP กันนะครับคุณผู้ชมครับ
การบันทึกภาพแล้วก็เข้าที่นั่งนะครับ
นี่แหละครับเป็นบรรยากาศของการขายสินค้า OTOP นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินชมบรรยากาศกันนะครับคุณผู้ชมครับทางด้านนี้ว่ามีอะไรขายบ้างนะครับโอ้โห มาก็มาเจอของอร่อยเลยนะครับทางนี้ครับ อ้าวลูกชิ้นเนื้อแท้นะครับลูกชิ้นเนื้อแท้ขายขีดละ ยี่สิบห้าบาทนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมลูกชิ้นเนื้อ ซึ่งโอ้โหน่าทานมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นเนื้อเนื้อไม้ละเท่าไหร่ครับเนี่ยเนื้อ ไม้ละสิบบาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเดินชมกันต่อนะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับตรงนี้ก็เป็น ของบ้านๆนะครับคุณผู้ชม นี่คือเป็น งานขายสินค้า OTOP หรือว่างาน สองร้อยสี่สิบสาม ปีจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่นี่ครับที่ว่าการอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ ด้านหน้าคุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับ โอ้ไส้กรอกน่าสนใจทีเดียวครับ โอ้ไส้กรอกคือไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่เป็นตาแสบเนาะครับเนาะ ไม่ละจักบาทครับไส้กรอก
สามหาสามไม่ร้อยครับ
โอ้สามห้าสามไม้ร้อยเนาะ
ไส้กรอกไทย
โอ้ไส้กรอกอำเภอไผ่บึงบ่ครับเนี่ย ครับไส้กรอกอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมเฮ้อปิ่งเอียงนอนในมกหมู โอ้มีคนละครึ่งพร้อมครับนี่แหละครับ ที่ว่าการอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวมาเดินทางด้านนี้กันนะครับ เป็นงานขายสินค้า OTOP เมืองศรีสะเกษนะครับในงาน สองร้อยสี่สิบสาม ปีจังหวัดศรีสะเกษครับ กลุ่มอาชีพสตรีบ้านโนนนะครับป่าส้มอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้น่าสนใจนะครับพี่น้องครับเบิ่ง เป็นงานที่น่าสนใจมากๆนะครับพี่น้องเบิ่งปลาส้มเบิ่ง ปลาส้มอรพินนะครับพี่น้องครับ ปลาส้มไร้ก้าง โอ้พี่น้องครับเป็นงาน OTOP ฉลองสองร้อยสี่สิบสามปีจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับมี สินค้าหลากหลายชนิดนะครับมาขาย โอ้ มีแต่ของเป็นตาแสบเป็นตากินครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวพาทุกท่านมาเดินชมทางด้านนี้นํนะครับพี่น้องครับทางด้านนี้เป็นเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าไหมไทยเป็นเสื้อแซว ศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ สินค้าน่าสนใจทีเดียวครับนี่เป็นงานขายสินค้า OTOP ในงาน สองร้อยสี่สิบสาม ปีจังหวัดศรีสะเกษนะครับโอ้หางโลตัสกันยังมาเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ อืมห้างโลตัสมาเองเลยบ่ครับเนี่ย โลตัสมาเองเลยนะครับโอ้ โอ้เป็นโลตัสศรีสะเกษมาเองเลยครับพี่น้องครับ อืมนี่ครับห้างโลตัสมาเองเลยนะครับพี่น้องครับสินค้า OTOP สองร้อยสี่สิบสาม ปีจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เอาคุณผู้ชมครับพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ